สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูพระเครื่องของอาจารย์สุรพลที่เก็บไว้ มากมายหลายกลุจนชนิดที่ว่าเจ้าของกลุยังวะพูดไม่ออกนะครับ เพื่อความชัดเจน พระที่เอามาให้ส่องมาพิสูจน์นี่คือพระอะไรครับอาจารย์
เป็นพระวัดเกศไชโย ซึ่งวัดระฆังเป็นผู้สร้างแล้วก็ไป ออกที่วัดเกศไชโย
ก็คือเอามาสร้างที่วัดระฆัง
ครับสร้างวัดระฆังมวลสารเหมือนวัดระฆัง
แล้ว ครับผม
ของเกศไชโยมวลสารคนละแบบ
ครับผม
เพราะฉะนั้นรุ่นเนี้ยจะหายากมาก
จะค่อนข้างจะหายากมากเลย
จะหายากมากครับเพราะว่า
มีกี่เนื้อครับอาจารย์
อันนี้เนื้อหอยมุกนี่พวกนี้เนื้อหอยแครงมั่ง
ครับผม
นะ แต่นี่หอยมุกไอ้ที่ขาวๆทั้งหมดเนี่ยหอยมุก
ครับผม ครับ
แล้วเนี่ยพอขึ้นกล้องแล้วก็จะมวลสาร
ครับผม อาจารย์ลองปรับปรับให้ดูนิดนึงครับ พอขึ้นกล้องแล้วเนี่ยครับ
นี่เนี่ย ครับ เนี่ยมวลสาร ต่างๆ
เนี่ยนะครับ
นี่นะครับ
พอพอขึ้นกล้องจะเห็นมวลสารอย่างนี้
ใช่
ครับ
ลองถ่ายเนี่ยถ่ายเดี๋ยวนะ เห็นมีมวลมีมวลสารแบบเนี้ย
ครับผมมีมวลสารแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นกล้องแล้ว
มีหน้าหน้าพระล่ะ
ครับผม
มีมวลสาร
ครับ
แต่ถ้ามองเนี้ยไหมเยี่ยมเลยมันขาวจั๊ว
มองมองถ้ามองในถาดนะครับ ไม่ได้ขึ้นกล้องขาวจั่วเลย
อ่า ขาวจั๊ว
อาจารย์เอาสีขุ่นๆขึ้นกล้องให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับได้ห้องไหนกัน
ครับผม
เนี่ยนี่ก็ นะ เนี่ย มวลสาร หน้าพระ
ครับ
เนี่ยมันจะมีรอยเอ่อเขาเรียกอะไรความเก่า ยุบย่น เห็นไหม เนี่ย ลายเขาเรียกลายแหเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวมันเอง เนี่ย ออกจากวัดระฆัง เนื้อเดียวกับวัดระฆังนะผมว่า
หินประเภทนี้แคลไซต์ไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ขึ้นครับหมายถึงว่าทั้งหมดที่ผมมาได้มาเนี่ยมันจะขึ้นหมด
ครับ
เนี่ยมันมีมวลสารทั้งหมด นี่ นี่นี่หน้าพระ เนี่ย นี่เกณฑ์
อาจารย์ลองปรับนิดนึงครับ
เนี่ย มวลสาร เนี่ยเครื่องทรงเครื่องใช้มีหมด
ครับ
แล้วสมกอก็มี และต่างๆเนื้อเดียวกับกับ เอ่อ ไข่มุกเมื่อกี้เนี่ย
อาจารย์ดูเขาขาววักเลยขาววักเลย
<laughs> ขาวแล้วก็
อันนี้เนี่ย
นี่ไงขาว
นี่นะครับ
ครับ
แบบนี้นะครับเราไม่กล้าหยิบแน่ ถ้าเจอในตา
ถ้าใครไปเจอเขาจะก็พระใหม่หมด
คนเจอเนี่ยนะนึกว่าพระใหม่นะครับสภาพนี้
แต่ความจริงไม่ใหม่
อ่าอาจารย์อาจารย์ส่องให้ดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวนะครับ
เอาสองที่กล้องใหญ่
ส่องที่กล้องใหญ่ให้ดูนะครับ เหมือนเป็นพระใหม่นะครับแต่ไม่ใช่
มวลสาร
ครับ
เนี่ย มวลสารเนี่ย เม็ดสีฟ้าสีอะไรก็มีหมด เนี่ย เนี่ยถ้าถ้ามองด้วยสายตาเปล่าๆเนี่ย คิดว่าพระใหม่
ครับผม
แต่ความจริงไม่ใหม่
ครับ
เนี่ย
อาจารย์กลุ่มนี้อาจารย์สะสมมาจากใครครับ
สะสมมาจากเอ่อ
พระกลุ่มนี้
<coughs> จากเยาวราชไอ้ที่ไอ้ที่เขาเป็น โยมโบถาก ที่วัดอ่ะ
ครับผม
แล้วเขาได้มาเยอะมาก
ครับ
อย่างนี้ลูกเขาอ่ะ <coughs> ใช้เงินวันละสามหมื่น
ครับผม
<coughs> เที่ยวผู้หญิงเที่ยวบาร์เที่ยวขับ เสร็จแล้วก็ <coughs> หมด ก็ ย้ายสถานที่
ครับผม
มาอยู่กับผม
พระ พระก็ย้ายรัง
<coughs> ย้ายหลังไม่รู้
อาจารย์ทำไมกล้าเก็บพระพวกพวกที่คนไม่เล่นกันหรืออะไรกัน
โอ้ย จับแล้วมันมีมีพุทธคุณ
ครับ
แล้วก็มวลสารก็ดีแต่เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ใช้กล้องนะ
ครับผม ครับ
ใช้สิบสิบเนี่ยจะเจาะเข้าไปแล้วมัน มัน
มีพุทธคุณ
<coughs> มันมีพุทธคุณแล้วก็มี มีมวลสารซึ่ง ซึ่งดูแล้ว ดูแทบไม่ออกว่ามีมวลสารนะ เนี่ยท่านดูเนี่ย
ครับ
ดูออกไหมว่ามีมัน
ผมดู แทบดูไม่ออกเลยนะครับดูว่าเป็นพระใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
เออแทบดู ใช่ใช่
อาจารย์
นี่ผมส่องไว้นะ
มีมีมีคนบอกเนี่ยพระแบบนี้เป็นพระโรงงานแน่นอน
ก็ช่างมันดิ
เป็นคำย้ำเตือนว่าอาจารย์สุรพลมีโรงงานแน่นอน นี่นะครับ
<laughs> โอเคโอเคเขาเขาให้ผม เป็น เศรษฐีมีโรงงานก็โอเค เนี่ยนี่ด้านหลังนะ
ครับ
ด้านหลัง ด้านหลังก็มีมวลสาร
ด้านหลังก็มีมวลสารนะครับ
ด้านหลังก็มีมวลสารครับ
อ่าครับ อาจารย์ในงานประกวดอาจารย์มีพระพวกนี้เข้ามาไหม
มีครับมีทุกอย่างเอ่อ
พระกลุ่มนี้ก็มีคนสะสมอยู่เหมือนกัน
ครับมีมีมี
ครับผม อันนี้นะครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์อาจารย์เอาองค์สีเหลืองนี่ออกมาส่องอย่างนี้ ส่องให้ดูหน่อย นี่นะครับมวลสารที่ขึ้นปรากฏอยู่ในองค์พระนะครับ
ครับเนี่ยเม็ดส้มเม็ดคอนเม็ดขาวเม็ดดำ
ครับ
พวก ของใบลงใบลานนะมีหมด
ครับ นี่นะครับที่เห็นเห็นนี่นะครับ
เพราะฉะนั้น ทั้งหมดอ่ะ แปดถาดนี่ก็คือ มีมวลสารทั้งนั้น
อาจารย์ครับแต่ก่อนนู้นเราเข้าใจว่า สมเด็จสร้างไปจาก สร้างที่วัดเกศไชโยอย่างเดียว
ครับ
แต่มีสร้างจากวัดระฆัง
ครับ
แล้วก็ไปบรรจุกุไว้ที่วัดเกศไชโย
ก็มีแล้วก็ไม่บรรจุก็มี
ครับผม มีทั้งบรรจุและไม่บรรจุกุนะครับนี่ตามความเข้าใจของอาจารย์สุรพลนะครับ
แล้ว ครับผม
คือใครจะเชื่อใครอะไรตามสบายนะครับ
ครับไม่ได้ว่าอะไรเพียงจะให้ดูว่า ของผมเป็นเงี้ยเขากล้องให้ดูว่ามันมีมวลสารยังไง
ครับอาจารย์สุรพลไม่ได้ทำคลิปเพื่อที่จะ
อืม
ให้ใครเชื่อ
ครับ
ทำให้ดูว่า อาจารย์สุรพลเก็บพระแบบนี้สะสมพระแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
ดูเหมือนใหม่มากนะครับแต่ถ้าขึ้นกล้องแล้วเนี่ย จะเจอมวลสารเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ครับ
สำหรับอาจารย์ ประกวดพระครั้งที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จไหมครับ
ครับถือว่าถือว่าเอ่อ เอฟ ซี พร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องเมตตาผมมากมาส่งพระได้สามพันกว่าองค์
ครับผม
สามพันห้าร้อยกว่าองค์
ครับ
ผมกราบขอบพระคุณทุกทุกท่าน
ครับ
เป็นอย่างยิ่ง
ครับ ครับ มีแฟนคลับเรียกร้องยังไงครับอาจารย์
แฟนคลับเรียกร้องว่า เขาส่งไม่ทัน อาจารย์ประกวดใหม่เร็วหน่อยได้ไหม
ครับผม
เพราะว่าถ้าอาจารย์จัดปีละครั้งหรือสองครั้งมันนาน
ปีละครั้งนาน
นานมาก
เลยมีนโยบายว่าปีหน้าปีหน้าจะจัดสองครั้ง
ว่าเออ จะสองครั้งได้ไหม
ต้นปีครั้งหนึ่ง
มาปลายปีครั้งนะ
ช่วงปลายปีปลายปีครั้งหนึ่ง
ครับ ก็เลย
เหตุผลที่อาจารย์เลือกสองเดือนนี้ต้นปีกับปลายปีเพราะอะไร
เพราะว่าเออ เราไม่ไม่แข่งกับใครไง
ครับผม
ใครจะจัดไงก็ช่างเขา
ครับ
แต่เราก็คิดว่าของเราจัดเท่านี้ก็พอ
ครับ
เอฟ ซี จะมาหรือไม่มาก็ก็ เราก็ไม่จะคิดอะไรมาก
ครับ
คือคิดอย่างเดียวว่าเราเผยแพร่ไปแล้วใครเชื่อก็มา
ครับ
ใช่ไหม เท่านั้นเอง แต่ผมก็ขอบใจมากคราวที่แล้วคนมาเชื่อมากเป็นพันคน
ครับ
ในห้องประชุมนี่แน่นไปด้วยคน
ครับ
ครับ
ห้องประชุมทอง ห้องประชุมสแตมทองของบริษัทไปรษณีย์ไทย
สแตมทองเนี่ย ครับนั่นเป็นด้วยผู้คน
ปีหน้าก็จะจัดใหม่
ครับจำไหนที่
จะทำยังไงทำให้คนส่งพระทันครับอาจารย์
เนี่ยกำลังจะหาวิธีใหม่ว่าจะทำยังไง
ครับผม
ที่จะให้ทุกคนส่งส่งทัน
ครับผม
เราต้องเพิ่มกรรมการ
หรือเพิ่มคนตรวจรับหรือส่งให้
หรือ เอ่อ ให้ ให้คนตรวจเพิ่มขึ้น
ครับผม
จะทำงานให้กระชับกระชับ
ไม่งั้นไม่ทัน
ไม่นั้นไม่ทันนะครับคืออาจารย์อาจารย์ตั้งใจจะจัดไว้ช่วงไหนครับอาจารย์
เออต้องหาหาคน ช่วงมีนา
ช่วงเดือนมี
เวลาปลายปลายมีนา
ปลายมีนานะครับ
ครับครับปลายมีนา
สัปดาห์ที่สองเป็นต้นไปสัปดาห์แรกไม่น่าทัน
ครับผม ไม่น่าทัน เพราะว่ามันจะต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ต้องหา
ครับผม
กรรมการมาเพิ่ม
การการจัดพระของอาจารย์นี้ใช้ทุกเทคโนโลยี
ใช้ทุกทุกวิธีทางที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเป็นของจริง
แม้ว่าจะต้องใช้วิธีการจับพลัง
จับพลังก็ดีวิทยาศาสตร์ก็ดี
ครับผม อาจารย์สายจับพลังทำไมคนได้รับที่ผ่านมาได้รับความนิยมไม่น้อย
โอ้เยอะนะ
ครับ
เฉพาะอาจารย์ชวัฒน์หลายร้อยคนอ่ะ
หลายร้อยคน
เออ อะไร
อาจารย์ธนวัฒน์
อาธนวัฒน์
อาจารย์ธนวัฒน์มีที่ที่จับพลังหยินหยางที่ใช้อุปกรณ์เป็นรูปเหล็กสองอันนะครับมีคน
อ่าหลายร้อยคน อ่า อ่าทุกทุกคนก็งงหมดนี่มันถังได้หยุดได้ไงนะ
นี่นะครับ คือ
เออ
คราวหน้าจะจัดจะมีอีกเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิม
ครับผม
ครับ
ก็สำหรับคนที่จะ สนใจพระอาจารย์สุรพลนะครับ
ครับผม
ตามเอาเองนะครับ ไม่บอกเบอร์
ครับผม <laughs>
ไม่บอกเบอร์นะครับ ตามเอาเองนะครับ ชอบ เดี๋ยวหาว่าเรา
เออมาขายพระ
มาขายพระ
ไม่ใช่ครับ
คือชอบก็หาเบอร์เอาเอง
ครับผม
ต้องหาเบอร์เอาเอง หาเบอร์เองถูกแล้ว ไม่ได้หมายความว่าจะรับโทรศัพท์นะครับ
จะได้ เออครับ
จะใช้ความพยายามหน่อยแล้วกัน
ครับผม
ทางทางช่องไม่อาจารย์ไม่ต้องเชื่ออาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องเชื่อผม
ครับ ไม่ต้องเชื่ออาจารย์สุรพลนะ
เชื่อกล้องเชื่อกล้องแล้วกล้อง
เชื่อกล้องเลยนะครับ ผม
<laughs> เนี่ยมวลสารจะอย่างเงี้ย
ครับผม มวลสารจะอย่างนี้นะครับ
เออเออครับ พระที่อยู่กับผมมีมวลสารทุกองค์ถ้าสมเด็จนะ
ครับผม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรมีมวลสารและมีพลานุภาพมีพลัง คุ้มครองตัวได้
ครับ
ไม่ต้องกลัว
มีพระอาจารย์จะเอาเอาองค์สีเหลืองขึ้นนะมันแจ่มดี อ่ะอีกองค์หนึ่งก็ได้ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่องพิสูจน์กันให้รู้ไปเลยนะครับว่า มีมวลสารอะไรบ้างนะครับ
ผม เนี่ย
เฮ้ยเชฟไม่ได้เปิดพัดลม ไม่ได้เปิดแอร์
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดใหม่ละ
ขี้เอาไม่ ขี้มูกไหล
เออ <laughs> เมื่อกี้
อ๋อ
อยู่ดีมันตาม
อ๋อ ครับผม
เออเดี๋ยว
ก็ใครสนใจงานอาจารย์สุรพลเจอกันนะครับ วันที่ ต้นอ่าช่วงเดือนมีนาคม
อ่าปลายปลายมีนา
ปลายมีนาคม
อาจอาจจะยี่สิบแปด
อาจจะ ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ่ายี่สิบแปดมีนาครับเดี๋ยวให้ผมดูอีกทีก่อนว่า
นะครับ
ถ้าพร้อม
ว่ามันพร้อม
ครับผม
ถ้าไม่พร้อมก็อาจจะเลื่อน
ยังไงโอเคครับผม
ได้ครับ
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ